จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์และยุคประวัติศาสตร์ของประเทศไทยได้ นักเรียนสามารถสร้างไทม์ไลน์สมัยประวัติศาสตร์ของประเทศไทยได้ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกับคุณครู Chanon Pinpong อีกครั้งนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เราก็เป็นครั้งที่2ที่เราได้เจอกัน โดยครั้งที่2นี้เราจะมาเรียนเรื่องการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ โดยการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์จะแบ่งออกเป็น2ยุคใหญ่ๆนะครับ นั่นก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ กับสมัยประวัติศาสตร์ มาดูสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก่อน สมัยก่อนประวัติศาสตร์จะแบ่งออกเป็น2ยุคย่อย นั่นก็คือยุคหินกับยุคโลหะ โดยมาดูที่ยุคหินครับ ยุคหินก็ยังแบ่งออกเป็น2ยุคย่อยๆอีกนั่นก็คือยุคหินเก่า กับยุคหินใหม่ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าอันไหนเกิดก่อนเกิดหลัง อันนี้ไม่ซีเรียส ต่อมาครับมาดูยุคโลหะ ยุคโลหะก็แบ่งออกเป็นอีก2ยุคใหญ่นั่นเองนั่นก็คือยุคสำริดกับยุคเหล็ก ข้อสอบเคยถามว่าสำริดเกิดจากการหลอมรวมโลหะอะไรกับอะไรตอบ 1. ทองแดง 2. ดีบุกนั่นเองนะ ต่อมาครับ ข้อสอบเคยถามว่า ประเทศไทยเราใช้หลักเกณฑ์ใดในการแบ่งยุคประวัติศาสตร์ตอบ แบ่งตามราชธานีนะ ในยุคประวัติศาสตร์เรา โดยแบ่งออกเป็น4อาณาจักรนะครับ ตามลักษณะเมืองหลวง โดยสมัยแรกคือสมัยสุโขทัยครับ สถาปนาโดยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ และก็สมัยอยุธยานะครับ สถาปนาโดยพระเจ้าอู่ทองหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่1 และสมัยธนบุรีครับ เป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ 15 ปี สถาปนาโดยพระเจ้าตากสินมหาราชของเรานี่เอง และสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ย้ายเมืองหลวงมาที่กรุงเทพมหานครนะ สถาปนาโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช อีกเกณฑ์หนึ่งที่เขานิยมใช้แบ่งก็คือแบ่งตามการปกครอง โดยแบ่งออกเป็น2ลักษณะก็คือการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชก็คือพระมหากษัตริย์เป็นดั่งสมมุติเทพนะครับ และแบบประชาธิปไตยก็คือพระมหากษัตริย์อยู่ใต้กฎหมาย ต่อมาครับการแบ่งตามหลักสากล จะแบ่งเป็นสมัยโบราณนึกถึงกรีกโรมัน อียิปต์ เมโสโปเตเมีย สมัยใหม่ หรือสมัยปรับปรุงประเทศนะครับ ก็จะเป็นยุคที่อังกฤษเป็นมหาอำนาจนะครับ แล้วก็สมัยปัจจุบันนะครับ ซึ่งสหรัฐอเมริกาเป็นมหาอำนาจของโลกนะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์จะมีเส้นบางๆในการแบ่งนะครับโดยใช้หลักเกณฑ์ ตัวอักษรนั่นเองนะครับประวัติศาสตร์โลกเริ่มต้นครั้งแรกก็คือที่เมโสโปเตเมียนะครับส่วนประวัติศาสตร์ไทยเริ่มต้นครั้งแรกในสมัย กรุงสุโขทัยโดย พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ประดิษฐ์ลายสือไทยขึ้นมา เราจึงนับยุคประวัติศาสตร์ไทยครั้งแรกในสมัยกรุงสุโขทัยนั่นเอง ต่อมามาดูสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทย มาดูครับยุคหินเป็นยุคแรกที่เริ่ม การนับยุคก่อนประวัติศาสตร์โดย ยุคหินเก่านี่ในประเทศไทยจะมีอายุที่ 700,000 ถึง 10,000 ปีมาแล้ว ซึ่งรู้จักใช้เครื่องมือหินกรวดกระเทาะหน้าเดียวก็คือแบบลักษณะแบบหยาบๆนะครับขวานหินลักษณะนี้ พบที่ บ้านแม่ทะบ้านดอนมูล จังหวัดลำปางที่บ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรีแหล่งโบราณคดีผาบุ้งจังหวัดเชียงใหม่ ที่ถ้ำ หลังโรงเรียนทับปริกจังหวัดกระบี่เป็นต้นข้อสอบเคยถามนะ ถามว่าอะไรรู้ไหม ถามว่าโครงกระดูกมนุษย์ยุค ที่บ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรีนี่ เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในยุคใดตอบยุคหินเก่านี่คือข้อสอบที่เขาถามลึกมาก นะ ต่อมาครับยุคหินใหม่ ก็คือมีอายุระหว่าง 10,000 ถึง 4,000 ปีมาแล้ว พบเครื่องมือหินขัดด้านหนึ่งคมด้านหนึ่งมนเรียวผิวเรียบก็คือลักษณะที่ ขวานหินมีลักษณะคมขึ้นนะคมขึ้น หอกที่แหลมขึ้นโดยใช้หินฝนนะครับ โดยพบภาชนะดินเผาแบบต่างๆนะครับพวกเครื่องลายพวกไหพวกนี้นะ ก็มีที่บ้านเก่า จังหวัดกาญจนบุรีที่บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีที่โคกพนมดีจังหวัดชลบุรีเป็นต้น ข้อสอบเคยถามอะไรรู้ไหมถามว่าบ้านเชียงจังหวัดอุดร เป็นหลักฐานยุคก่อนประวัติศาสตร์ใน สมัยใดตอบยุคหินใหม่นั่นเองนะ ถามลึกมากบ้านเชียงอยู่ที่อุดรนี่เป็นอะไรที่แบบ ต่างชาติเขาตะลึงมากเลยนะถ้าบ้านเชียงเรานี่มีตัวอักษรนี่จะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เป็นอีกอารยธรรมหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ของโลกไปเลยแต่บังเอิญเรามีแต่ ลวดลายคามนะเป็นไหลวดลายคามก็เลย ไม่ได้นับว่าเป็นอารยธรรมประวัติศาสตร์โลกนะ ก็เลยเป็นอารยธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์ก่อนนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเราก็มีพัฒนาการต่อเนื่องมาสู่ยุคโลหะ โดยยุคโลหะยุคแรกคือยุคสำริดนะครับสำริดมาก่อนยุคเหล็กนะข้อสอบเคยให้เรียงนะว่ายุคไหนมาก่อนยุคไหน ก็มี ยุคหินเก่ายุคหินใหม่ยุคสำริดยุคเหล็กนะข้อสอบเคยให้เรียงนะเรียงยุคย่อยก่อนประวัติศาสตร์ มาดูยุคสำริดบอกไปแล้วว่าเป็นการหลอมโลหะระหว่างทองแดงและดีบุกนะย้ำให้เพราะข้อสอบเคยเล่นเรา มาดูอายุครับอยู่ที่ระหว่าง 4,000 ถึง 2,500 ปี ล่วงมาแล้ว ซึ่ง ยุคนี้นี่มนุษย์รู้จักนำเห็นไหมบอกไปแล้วว่ามีทองแดงกับดีบุกครับบางครั้งเขาก็เอาตะกั่วมานะแต่ว่าสำริดที่เรารู้จักนี่ส่วนใหญ่จะเป็นทองแดงกับดีบุกนะ พบที่บ้านโคกพลับจังหวัดราชบุรีนะที่บ้านนาดีและที่บ้านเชียงอุดรธานีเป็นต้น ต่อมาครับมาดูยุคเหล็ก ยุคเหล็กก็มนุษย์เรารู้จักแร่เหล็กแล้วนะครับเมื่อประมาณ 2,500 ปีล่วงมาแล้ว ซึ่งก็มีความซับซ้อนทางสังคมมากขึ้นนะครับเริ่มมีการแบ่งชนชั้นและมีการติดต่อค้าขายแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีการค้นพบหลักฐานยุคเหล็กที่บ้าน ดอนตาเพชรจังหวัดกาญจนบุรีครับแล้วก็มีที่ภาคอีสานก็จะมีที่บ้านหนองนาตูมจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นต้น มาดูสมัยประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ซึ่งในสมัยอาณาจักรโบราณนี่ ก่อนที่จะเป็นสุโขทัยนี่ก็มีอาณาจักร ที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาแล้วนั่นคืออาณาจักร ทวารวดีนั่นเองนะ ทวารวดีซึ่งเราค้นพบเหรียญเงินที่จารึกว่าศรีทวารวดี สวรปุญญะนะครับ อาณาจักรทวารวดีนี่เราสันนิษฐานว่ามีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ ภาคกลางของประเทศไทยนะ ซึ่งในยุคนั้นนี่กรุงเทพยังเป็นทะเลอยู่เลย สันนิษฐานว่าอยู่เมือง สุพรรณบุรีนครปฐม แล้วก็อู่ทองนะครับสันนิษฐานว่า3เมืองนี้เมืองใดเมืองหนึ่งนี่แหละคือเมืองหลวง นะครับในตอนนั้นนะกรุงเทพเป็นทะเลอยู่เลยประมาณ 1,000 ปีที่แล้ว นะ ซึ่งในสไลด์นี้ก็ จะบอกว่ามีจุดศูนย์กลางอยู่ในเขตจังหวัดนครปฐมนะครับ หลักฐานก็อาณาจักรเขาเรียกว่าธรรมจักรนะมีธรรมจักร แสดงเห็นว่าศาสนาพุทธนี่แพร่เข้ามาแล้ว ส่วนอาณาจักรโบราณอื่นก็มีนะครับเช่นอาณาจักรละโวนี่ ก็คืออยู่ที่ลพบุรีนั่นเอง ตามพรลิงก็คืออยู่ที่นครศรีธรรมราชศรีวิชัยก็คือภาคใต้นะครับ ตั้งแต่สุราษฎร์ไปจนถึง อินโดนีเซียเลย มาดูสมัยสุโขทัยนะครับ ก่อตั้งในราวปีพ.ศ. 1792 นะครับโดยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับ มีกษัตริย์ทั้งหมด9รัชกาลนะครับ รุ่งเรืองในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช โดยเริ่มตั้งแต่สถาปนานะครับพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับปลดแอกจาก ขอมนะครับก่อนหน้านี้ขอมจะมีอิทธิพลเหนือภาคกลางในประเทศไทยนะ แล้วก็มีการประดิษฐ์ตัวอักษรไทยโดย พ่อขุนรามคำแหงมหาราช แล้วก็มีการนับถือศาสนานิกายเถรวาทนะครับลัทธิลังกาวงศ์ สาเหตุที่เรียกว่าลัทธิลังกาวงศ์เพราะว่าเรานำเข้ามาจากลังกานั่นเอง แล้วก็มีการจัดระเบียบการปกครองนะครับแบบหัวเมือง ลูกหลวงเมืองประเทศสลาดนะ มีการสร้างศิลปะแบบสุโขทัยก็คือเจดีย์ทรงดอกบัวตูมนะ ข้อสอบเคยถามว่า เจดีย์ในสมัยสุโขทัยเป็นลักษณะใดตอบทรงดอกบัวตูมนั่นเองนะข้อสอบเคยถาม แล้วก็มีพุทธรูปปางลีลา มาดูสมัยอยุธยาในตอนที่เกิดอยุธยาขึ้นนี่สุโขทัยยังอยู่นะต่อมาอยุธยานี่ ยิ่งใหญ่ขึ้นรุ่งเรืองขึ้นเกรียงไกรขึ้นก็เลยสามารถยกกองทัพไป ผนวกเอาสุโขทัยเข้ามาเป็นเมืองขึ้นได้นะครับ โดยมีการวางรากฐานอำนาจ นะเป็นสมัยแห่งการวางรากฐานอำนาจและเสริมสร้างความมั่นคง ปฐมกษัตริย์ก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะครับหรือพระเจ้าอู่ทองนะ เป็น กษัตริย์คนแรกของอาณาจักรอยุธยา ในราชวงศ์ อู่ทองนั่นเอง นะ แล้วก็ไปตีขอมครับ ไปตีขอมตีเขมร ไปตีขอมตีเขมรนะในสมัยพระเจ้าอู่ทองช่วงแรกนี่เป็นพันธมิตรช่วงต่อมาก็ยกกองทัพไปตีนครวัดนครธมแตกนะครับแล้วก็มีการติดต่อค้าขายกับประเทศจีนโดยเรือสำเภานะครับ สมัยต่อมาเป็นสมัยที่เรียกว่าสมัยที่รุ่งเรืองครับผม โดยรุ่งเรืองขีดสุดในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับร่ำรวยนะครับรวยมากเพราะว่าเรา มีความมั่นคงทั้งการค้าและการเมือง ครับติดต่อกับชาติมหาอำนาจทางตะวันตก แต่ในยุค ปลายสุพรรณภูมินี่เราโดนพม่าโจมตีนะครับจนกระทั่งเราเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนะ เป็นอันสิ้นสุดราชวงศ์สุพรรณภูมิแล้วก็กำเนิดเป็นราชวงศ์สุโขทัยนะครับ ซึ่งพระนเรศวรมหาราชของเรานี่ก็อยู่ในราชวงศ์สุโขทัยนะ ส่วนสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนี่จะอยู่ในราชวงศ์สุพรรณภูมิ และสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนี่จะอยู่ในราชวงศ์ปราสาททองนะครับ ครับ ต่อมาก็ สมัย มีรุ่งเรืองก็ต้องมีล่มสลายนะครับหรือเสื่อมอำนาจ ก็เริ่มตั้งแต่สมัยพระเพทราชานะครับซึ่งเป็นปฐมของราชวงศ์ บ้านภูหลวงนะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อยๆเสื่อมลงนะครับเพราะว่าอยุธยามีความเข้มแข็งน้อยลงเนื่องจากเกิดกบฏบ่อยครั้งนะครับ กบฏแย่งชิงอำนาจนะต่างฝ่ายถ้าใครเข้มแข็งก็ ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ นะ จนกระทั่งเราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนะครับ โดย พม่านะครับก็ได้ทำการเผากรุงศรีอยุธยา แล้วก็ เป็นอันปิดฉาก อยุธยานะครับ อีกหลักเกณฑ์หนึ่งที่นักประวัติศาสตร์นิยมใช้แบ่งก็คือแบ่งตามราชวงศ์ครับ ข้อสอบเคยถามนะว่า ประเทศจีนนี่แบ่งประวัติศาสตร์โดยใช้หลักใดตอบราชวงศ์นะ เนื่องจากประเทศจีนนี่เขามีราชวงศ์ไม่เยอะแล้วก็แต่ละราชวงศ์นี่ยาวนานทั้งนั้นเลยนะแต่ประเทศไทยเรานี่มีหลายราชวงศ์นะเพราะว่า ค่านิยมของอยุธยานี่ก็คือใครเข้มแข็งนี่ก็ซ่องสุมกำลังพลแล้วก็ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์นะ ซึ่งในอยุธยานี่ก็จะมี5ราชวงศ์นะ ได้แก่ราชวงศ์อู่ทองราชวงศ์สุพรรณภูมิราชวงศ์สุโขทัยราชวงศ์ ปราสาททองและราชวงศ์บ้านภูหลวงนะ ข้อสอบเคยถามว่าข้อใดไม่ใช่ราชวงศ์ใน สมัยอยุธยานะดูดีๆนะ5ราชวงศ์นะอยุธยามีแค่5ราชวงศ์นะ ส่วนอาณาจักรสุโขทัยมีแค่ราชวงศ์เดียวนะครับคือราชวงศ์พระร่วงนะ อาณาจักรธนบุรีก็มีราชวงศ์เดียวคือราชวงศ์ของพระเจ้าตากสินมหาราชนะแล้วก็มีคนเดียวด้วย ส่วนราชวงศ์ของ รัตนโกสินทร์นี่ก็มีราชวงศ์เดียวครับคือราชวงศ์จักรีนั่นเอง ต่อมาครับสมัยธนบุรีครับอยุธยาล่มสลายธนบุรีผงาดขึ้นมาแทนครับ โดยการนำของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ซึ่งเป็นชื่อของโรงเรียนเรานี่เองนะ โดยพระเจ้าตากก็ได้กอบกู้เอกราชนะครับใช้เวลาเพียง3 เดือนนั่นเอง ก็สามารถยึดกรุงศรีอยุธยาคืนจากพม่าได้นะครับ จากนั้นก็ขยาย อาณาเขตนะครับยึดเมืองต่างๆที่ตั้งตนเป็นใหญ่ แล้วก็ไปยึดประเทศสราช นะครับประเทศ ล้านช้างเขมรนะครับกลับคืนมาเป็นเมืองขึ้นนะครับโดยพระเจ้าตากสินมหาราชโดยทิศเหนือนี่จรดจีนเลยนะทิศใต้นี่ก็จรดเกือบ กัวลาลัมเปอร์เลยนะ ตะวันออกนี่จรดเวียดนามนะตะวันตกนี่จรดมอตมะเลย ซึ่งในยุคนี้เป็นยุคที่กษัตริย์ชาตินักรบครับเลยทำให้อยุธยานี่ขยายเขตแดน เดิมได้ใหญ่กว่าอยุธยาด้วยซ้ำไปนะขยายอาณาเขตได้ออกไปกว้างขวาง นะปึกแผ่นมาก นอกจาก ด้านการเสริมสร้างความมั่นคงแล้วก็ยังมีด้าน ฟื้นฟูพระพุทธศาสนานะครับมีศิลปกรรมฟื้นฟูวรรณกรรมพยายามฟื้นฟูทุกอย่างที่เป็นความอยุธยาขึ้นมาใหม่นะครับฟื้นฟู ไตรภูมิพระร่วงฟื้นฟูละครหลวง ฟื้นฟูเศรษฐกิจนะช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงข้าวยากหมากแพงครับพระเจ้าตากก็ได้ใช้ พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นี่ซื้อข้าวแจกจ่ายชาวบ้านนะครับซึ่งในตลอดรัชกาลนี้นี่เป็นทั้งช่วงที่ทำสงครามอยู่ตลอดเวลาเลยครับเพราะว่าพม่านี่ก็พยายามมาตีคืนอีกครั้งนะครับ ต่อมาครับ ก็เข้าสู่กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรีมาที่กรุงเทพมหานคร โดยในช่วงตอนต้นนะครับ นับตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 3 ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฟื้นฟูบ้านเมืองต่อเนื่องจากกรุงธนบุรีนะครับ ข้อสอบเคยถามว่ากฎหมายตราสามดวงเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่ตอบรัชกาลที่ 1 นั่นเองนะ ตราสามดวงได้แก่อะไรบ้าง 1 คชสีห์ก็คือปัจจุบันคือตราของกระทรวงกลาโหม 2 คือราชสีห์ปัจจุบันคือตราของกระทรวงมหาดไทย 3 ก็คือตราบัวแก้ว ซึ่งปัจจุบันก็คือตราของกระทรวง ต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีกฎหมายห้ามสูบฝิ่นในสมัยรัชกาลที่ 2 นะครับ เพราะช่วงนั้นนะฝรั่งเอาฝิ่นมาขาย แล้วก็มีสนธิสัญญานะครับเบอร์นี่นี่จะเป็นสนธิสัญญาที่ไทยได้เปรียบนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ 3 มีการสร้างพระบรมราชวังแบบเลียนแบบอยุธยา มีการสังคายนาพระไตรปิฎกและออกกฎหมายคณะสงฆ์นะครับ ในสมัย ของรัชกาลที่ 4 นะครับ มีการฟื้นฟูพระราชประเพณีทั้งหมดนะครับ ของอยุธยาให้กลับคืนมา ครับ แล้วก็ในสมัยรัชกาลที่ 3นี่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าสัวเลยนะ เก็บภาษีได้รุ่งเรืองนะ แล้วก็มีเงินถุงแดงนะครับ เป็นพระราชสัมพัทธ์เป็นพระราชทรัพย์ในการไถ่ประเทศคืนในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ในยุคต่อไป ต่อมาครับด้วยการล่าอาณานิคมรอบด้านอันจะต้อง ทำการป้องกันประเทศและปรับปรุงประเทศนะครับ ในยุคนี้จะเป็นยุคในช่วงรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 7 นะ โดยร.4 นี่ก็เป็นกษัตริย์ที่พูดภาษาอังกฤษได้ คล่องปรือเลยนะ เก่งมาก แล้วก็เป็นแบบพระบิดาแห่ง วิทยาศาสตร์ไทยเลยนะครับ ส่วนในสมัยร.5 ก็เป็นในช่วงที่ปฏิรูปทุกด้านเลยนะ ปฏิรูปทั้งระบบบริหารราชการแผ่นดิน เลิกทาส พัฒนาการคมนาคม รถไฟ รถราง โทรเลข ประปา เหล่านี้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ก็ เป็นยุคที่ เรานี่โดน ต่าง ชาติตะวันตกนี่คุกคามนะ แล้วก็เสียดินแดนไปเยอะนะ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นยุคของการล่าอาณานิคม ต่อมาในช่วงสมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ ก็เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 1 นะครับ โดยเราได้อยู่ในฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับ ร.6 ตัดสินใจเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 1 ก็เพราะว่าต้องการแก้ไขสนธิสัญญา เบลลิงที่เกิดในสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับ ซึ่งเป็นสนธิสัญญาที่ไทยเสียเปรียบนะ ต่อมาหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 1 นะ ก็เกิดเศรษฐกิจเขาเรียกว่า The Great Depression นะครับ ก็คือ เศรษฐกิจตกต่ำครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ในสมัยรัชกาลที่ 7 จนกระทั่งเกิด การเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบบประชาธิปไตยครับ เพราะว่า คนในยุคนั้นเริ่มไม่พอใจในระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์นะ ต่อมาครับผม สมัย รัตนโกสินทร์นะครับ ในยุคช่วง รัชกาลที่ 7 ตอนปลายจนถึงรัชกาลที่ 10 นะครับ ก็คือเป็นยุค ประชาธิปไตยนั่นเองนะ เป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แล้วก็มีการถ่วงดุลอำนาจออกเป็น 3 ฝ่าย ได้แก่ฝ่ายบริหารก็คือคณะรัฐมนตรี ฝ่ายนิติบัญญัติก็คือรัฐสภา และฝ่ายตุลาการนั่นก็คือศาลนะครับ ซึ่งช่วงที่ผ่านมานี่ประชาธิปไตยเราก็ยังไม่ค่อยเข้มแข็งนะครับ เพราะมีการ ปฏิวัติ และรัฐประหารนะครับ อยู่หลายครั้งนะ รัฐประหารอยู่หลายครั้งนะ ปฏิวัติใช้แค่ครั้งเดียวคือครั้งแรกก็คือปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบ สมบูรณาสิทธิราชเป็นระบอบประชาธิปไตย ส่วนต่อมานี่ที่ทหารเอารถถังยึดอำนาจเนี่ยลักษณะนี้เขาเรียกว่าการรัฐประหารนะครับ จะแตกต่างกันนะ ปฏิวัติจะใหญ่กว่ารัฐประหาร แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงฉีกรัฐธรรมนูญไปหลายฉบับแล้วก็ร่างขึ้นใหม่นะครับ จนปัจจุบันก็ ประชาธิปไตยเราก็ยังไม่ค่อยเบ่งบานเท่าไหร่นะครับ มาดูงานที่เราต้องทำนะครับ ก็คือให้ทำไทม์ไลน์ยุคสมัยของประวัติศาสตร์ไทยนะครับ ถามว่าทำยังไงก็จากที่เราเรียนมาวันนี้นะครับ เรียนมาวันนี้ ถ้าใครยังต้องการที่จะศึกษาความรู้เพิ่มเติมก็เปิดที่หนังสือได้นะครับ หนังสือครูแจกหมดแล้วทุกคน หรือไปดูที่ใบความรู้นะครับ ที่ครูทำสรุปไว้ให้ นะ ก็ทำเป็นเส้นตรงนะครับ เป็นเวลา แล้วก็แบ่งออกเป็นยุค ประวัติศาสตร์ มียุคประวัติศาสตร์ ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ยุคก่อนประวัติศาสตร์มียุคอะไรบ้าง ยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็มียุค หิน ยุคโลหะนะ และยุคหินมียุคอะไรบ้าง ก็มียุคหินเก่า ยุคหินใหม่ ยุคโลหะมีอะไรบ้าง ก็มียุค สำริด แล้วก็ ยุคเหล็กนะครับ ส่วนยุคสมัยประวัติศาสตร์ก็แบ่งออกเป็นสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์นะครับ ไปทำมานะเขาเรียกว่าไทม์ไลน์นะ ไทม์ไลน์จะบอกเวลาจากซ้ายไปขวา โดยซ้ายจะแก่กว่าขวานะ จุดเริ่มต้นที่ทางซ้ายไปสิ้นสุดที่ทางขวานะครับ ไปทำมานะ อันนี้ให้เขาเรียกว่า Open Mind Open ดูที่เราจะออกแบบงานชิ้นนี้ออกมานะ แล้วก็ส่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม